นี่ก็ขอกราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยจ้า ที่ส่งของมาให้นะจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้า แต่ว่าเราเขากำลังสิแกะนะจ้าเด้อ เป็นหยัง อ๋อ เป็นถ้วยจานที่ใส่อาหารให้แมวจ้า ขอบคุณหลายๆนะจ้าเด้อ ขอบคุณที่พ่อแม่ที่มีเมตตาจ้า ขอให้ผลบุญตรงกลับไปหาร้อยเท่าพันเท่าเด้อจ้าเด้อ ที่มีใจสงสารเด็กน้อยนะจ้า กะบ่มีหยังสิเว้าหลายจ้า ขอให้ผลบุญผลกุศลตอบแทนนะจ้า ขอให้ได้ร้อยเท่าพันเท่านะจ้า ให้ปังๆในชีวิต ให้ร่ำๆรวยๆได้จ้าเด้อ ให้อายุมั่นขวัญยืนโรคภัยอย่ามาใกล้ได้จ้า ให้ชีวิตดีขึ้นไปข้างหน้าเรื่อยๆ ร่ำรวยมหาศาลนะจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วก็นี่ นี่อีกอย่างหนึ่งนะจ้าเด้อ อีกห่อหนึ่งค่ะ โอ้ย <laughs> โอ้ย ถืกใจแล้วบัดนี้เสียข้อกระเช้า ขอบคุณหลายๆแล้วจ้า โอ้ยเนาะ แห่ง โอ้ย ขอบคุณค่ะ ของโปรดเลยจ้ะ ของมักเลยจ้ะเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี จ้า ขอบคุณมากๆค่ะ อันใดก็ให้มากก็ให้ผลบุญตอบแทนนะจ้า กลับไปหลายร้อยเท่าพันเท่านะจ้า แม่แม่จ้า โอ้ย ได้ฮอดผ้าถุงมาแนวมักได้บาดนี้ โอ้ย ผ้าถุงขาดพอดีจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ เอฟ ซี เด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า ที่นอกจากอาหารลูกเต้าก็ยังของแม่ให้อีก อันแนวมัก <laughs> เสียข้อกระเช้ากับผ้าถุงจ้ะ ไปใส่มาใส่กับจังซี่แหละ มันสบายดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้ผลบุญก็หวนไปหาให้ได้ร่ำรวยร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อ โอ้ย เห็นใจลูกเต้าแล้วก็ยังมาเห็นใจแม่แมวอีก ขอบคุณหลายๆค่ะ อืมกับบ่มีอย่างหลายเด้อจ้า มาขอบคุณค่ะ ขอให้ผลบุญที่ส่งมาให้ชีวิตแม่แม่ร่ำร่ำรวยๆขึ้นหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ของได้รับแล้วเด้อจ้า จากแม่ซื้ออย่างบุญน่ะแนมบ่เห็นน่ะ ตัวน้อยตัวมีน่ะแม่แนมบ่เห็นอ่านบ่ขออภัยเด้อจ้า บ่ได้อ่านชื่อบ่ได้เห็นชื่อเลย มันแนมบ่เห็นอีหลีจ้ะมึงแน่ อันนี้ก็คือกันก็อ่านบ่ออก จากอ่านหม่องใด จังใดก็ได้รับของแล้วเด้อจ้าขอขอบพระคุณหลายๆ ให้ ผลบุญหนุนนำเด้อจ้าเด้อให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้แม่แม่ อายุมั่นขวัญยืน ให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆเด้อจ้าเด้อร่ำๆรวยๆขึ้นซุมื้อซุมื้อจ้า สาธุ